มาย่อหน้าถัดไปตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ บอกว่า network ระดับผู้ใช้งานเนี่ยนะครับ ก็จะสื่อสารกับ ตัวคนใช้งานพื้นที่นั้นๆเนี่ย ผ่านทาง Smart Device นะครับ ผ่านทางอุปกรณ์ smart ทั้งหลายนะครับ แล้วก็รวมเข้าไปอยู่หรือว่ามีการ เชื่อมต่อนะ interface ก็คือเชื่อมต่อ กับระบบ Building Automation System นะครับ ระบบ ควบคุมอาคารอัตโนมัติเนาะ เข้าไปยังเครือข่ายการควบคุมอาคาร ด้วยระบบ อัตโนมัติ หรือว่าเขาเรียกย่อๆกันว่า BAS เนี่ยนะครับ ก็คือ เนี่ยครับไอ้ network ระดับผู้ใช้อาคารเนี่ย สื่อสารกันนะครับ ผ่านทาง Smart Device แล้วก็ เชื่อมต่อเข้ากับตัวระบบ ควบคุมของอาคารด้วยระบบ BAS ของอาคารด้วยนะครับ มันก็จะควบรวมเอา Database นะครับ ฐานข้อมูลขนาดใหญ่ในที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็มีการรวบรวมแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลนะครับ เพื่อที่จะ กำกับ ควบคุม ตัวระบบ ไอ้ comfort ของคนน่ะนะครับ แล้วก็ รวมทั้งระดับ ของระบบในระดับอื่นๆด้วยนะครับที่ไล่ขึ้นไปเป็นโซน System Plant พวกนั้นนะ ก็จะมีการสื่อสารกันนะครับ ระหว่างแต่ละเลเวลนะครับ เพื่อที่จะ บรรลุนะครับ ความคาดหวัง ความรู้สึกสบายของคนนะครับ ด้วยการที่ ยังคงได้ประสิทธิภาพการทำงานโดยรวมเนี่ยสูงสุดนะครับ กุญแจสำคัญดอกที่2นะครับ the second key to นะครับ กุญแจดอกที่2ที่จะนำไปสู่การ maximize ก็คือทำให้การใช้งานได้อย่างมีประสิทธิผลกับประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยนะ ก็คือการที่เราใช้ Network Level ระดับใหม่เนี่ยนะครับ ในการกำกับแล้วก็ควบคุมนะครับ การส่งจ่าย ความสบาย นะครับ กับส่งจ่าย อากาศระบายนะครับ เพื่อที่จะไปปรับสภาพ ให้กับ พื้นที่ ทำงานของแต่ละคนนะครับ แทนที่จะไป เรียกว่า เป็นการปรับอากาศแบบ ทีเดียวทั้งโซนเลยนะครับ เหมือนกับ ระบบทั่วๆไปที่ใช้งานอยู่ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยเนาะ อันนี้ก็สื่อความหมายย่อหน้านี้ก็สื่อความหมายว่า ไอ้ network ระดับใหม่ระดับบุคคลเนี่ย ก็จะต้องเชื่อมต่อกับระดับอาคารด้วยเนาะ แล้วก็คุยกับ เรียกว่าคุยกับทุกๆระดับเลยนะครับ ระดับ occupant เนี่ยนะครับกลับไปดูรูป เนี่ยระดับเนี้ยจริงๆมันก็ต้อง สื่อสารขึ้นไปจนถึงระดับโซนระดับ system ระดับ plant เลยนะครับ มันจะได้ทำงานได้ ให้คนเนี้ย ในแต่ละคนเลยนะครับ each occupant เลยเนี่ย รู้สึกสบายแบบเฉพาะบุคคลได้นะครับก็บอกว่ามันก็ต้องเชื่อมต่อกันนะครับ